สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สิบสอง แล้วนะครับ ที่เราทำการเรียนรู้การสร้างตัวหุ่นยนต์ Robot Smart Car ร่วมกันนะครับ โดยใช้ตัว Arduino Uno อาร์ สี่ Wi-Fi ครับ เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ อย่างที่กล่าวมานะครับ ในคลิปที่ เก้า สิบ และ สิบเอ็ด นะครับ เราเรียนรู้ว่าขา Enable A และขา Enable B ของตัว Drive Motor นะครับ เบอร์ แอล สอง เก้า แปด เอ็น ของเราเนี่ย จะใช้เป็นตัวรับค่าของ Pulse Width Modulation ของตัว Microcontroller เพื่อที่จะมาควบคุมความเร็วของมอเตอร์ซ้ายและมอเตอร์ขวา หรือพูดง่ายๆว่าไอ้ขา Enable A และ B เนี่ยใช้ควบคุมความเร็วของมอเตอร์ทั้งล้อซ้ายและล้อขวา โดย Enable A เนี่ยควบคุมล้อซ้าย Enable B เนี่ยควบคุมล้อขวาแบบนี้นะครับ โดยสัญญาณที่มันรับมาจากตัว Microcontroller เนี่ยมันจะรับมาในลักษณะของตัว Pulse Width Modulation แล้วจากตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่คลิปที่เก้าและ สิบ สิบเอ็ด เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีช่วงคาบเวลาของ duty cycle อยู่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเองที่มอเตอร์จะไม่ทำงานนะครับ ซึ่งค่า duty cycle ตรงนี้เราต้องมานั่งหาว่าช่วงไหนที่มอเตอร์มันเริ่มทำงานแล้ว เพื่อที่จะเขียนโปรแกรมดักเอาไว้ ในกรณีที่มันรับ pulse width modulation ที่มีขนาด duty cycle ที่แคบจนเกินไป ซึ่งไม่ได้เป็นผลดีกับตัวมอเตอร์เลยนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นตรงช่วงเนี้ยเราต้องมานั่งหาเองนะครับ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันอยู่ที่ค่าช่วงที่เท่าไหร่ที่เป็นจุดต่ำสุดที่ตัว drive motor ของเรามันจะรับได้นะครับ แต่ละเบอร์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ต่อให้เป็นเบอร์เดียวกันก็ตามนะครับ ก็บางรุ่นนะครับก็จะรับค่าต่ำสุดที่ไม่เท่ากันครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราต้องมานั่งหากันเองนะครับ ตามทฤษฎีเนี่ยเขาให้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าสมมุติ Pulse Width Modulation ของเราเนี่ยอยู่ในช่วง ศูนย์ จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ทำการหาแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปด นะครับ ส่วนถ้าเราเพิ่ม resolution ของ Pulse Width Modulation ให้มีความละเอียดมากขึ้นเนี่ย อยู่ที่ ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าร้อยห้า เนี่ย ก็ตัวเลขก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต่อันเนี้ยมันเป็นส่วนของทฤษฎีนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ย ค่ามันเยอะกว่านี้เยอะนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการหากันว่าค่าที่ต่ำที่สุดที่มอเตอร์จะเริ่มทำงานเนี่ยของตัว แอล สอง เก้า แปด เอ็น ตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับเบื้องต้นผมเปิดโปรแกรมเก่าขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ สร้างตัวแปรที่มารองรับค่าตัว Pulse Width Modulation ตรงนี้นะครับ ทั้งล้อซ้ายล้อขวานะครับ ขึ้นมาสักตัวแปรหนึ่งนะครับ ผม ตัวแปรตัวแปรรับค่า Pulse Width Modulation จากไมโคร เพื่อ ควบคุม ความเร็วทั้งล้อ ซ้ายและขวาแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมตั้งชื่อ อ่าผมประกาศตัวแปรเป็น int นะครับ ตั้งชื่อว่าให้ motor speed แล้วกันนะครับ motor speed L นะครับล้อซ้ายนะครับ default ให้เป็นค่าศูนย์ไว้ก่อนละกันนะครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ motor speed ขวานะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วผมมานั่งกำหนดในฟังก์ชันเอาเองเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเขียนแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นตัวแปรแบบ global อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นทุกฟังก์ชันมองเห็นนะครับ เป็นแบบนี้ ผมให้ motor speed L และ R นะครับ เป็น สองร้อย แบบนี้ สองร้อย แบบนี้ เราค่อยเอาค่าตัวแปรนี้ มาใส่ให้กับตัว มอเตอร์ของผมแบบนี้ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ล้อซ้ายและล้อขวา เป็นแบบนี้ โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโปรแกรมดักกัน โดยส่วนมากแล้วเนี่ย เราได้ค่าที่เท่าไหร่เราก็จะมาเขียนดักเอาไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ส่งให้เข้ากับมอเตอร์ตัวนี้ แต่ค่าตรงนั้นน่ะ ค่า motor speed L และ R เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาหากันเลยนะครับ เบื้องต้นผมใช้ loop for ในการช่วยหานะครับ วิธีการนะครับก็คือ กำหนด ก่อนให้มอเตอร์นะเป็นแบบเดินหน้านะครับ นี่นะครับก๊อปมาเลยนะครับ เพราะอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาหาค่ากันนะครับ ผมให้ ใช้ loop for ช่วยนะครับ for นะครับ ตัวแปรที่ใช้เป็น i แล้วกันนะครับ int i นะครับ มีค่าตั้งแต่ศูนย์นะครับ ไปจนถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็คือ i น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับ แล้วก็ ให้ i บวกค่าขึ้นไปครับ ก็เป็น i บวกบวกแบบนี้นะครับ แล้วก็สั่ง analog write ทั้งล้อซ้ายและล้อขวานะครับ เพราะนั้นมี สอง ล้อก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ enable A นะครับ ที่ใช้รับค่า pulse width modulation นะครับ I ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Enable B ด้วยนะครับ อันนี้คือล้อขวานะครับ ก็รับ I เข้าไป เพราะฉะนั้นค่าที่ขับออกไป pulse width modulation ก็จะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะ เพิ่มไปทีละ หนึ่ง นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วผมอยากดูค่ามันผ่าน Serial Monitor ด้วยครับ เพราะฉะนั้นผมทำการใส่คำสั่ง Serial Begin ในส่วนของ Setup แบบนี้นะครับ ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ค่าดูนะครับว่าค่า I มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Serial C I A L นะครับ แล้ว dot print นะครับ อันนี้บรรทัดแรกนะครับ ตรงนี้ผมเขียนว่า pulse width modulation ของมอเตอร์แล้วกันนะครับ ของมอเตอร์เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองนะครับ ก็จะแสดงค่า I ออกมานะครับ ผมให้ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วกันนะครับ เป็น I ตัวนี้นะครับ มาปริ้นดูนะครับว่ามันเท่าไหร่ delay ผมให้เป็นสัก สองร้อยห้าสิบ ก็พอในการทำงานในแต่ละรอบนะครับ ใน loop I เนี่ยเป็น delay สองร้อยห้าสิบ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมทำการอัปโหลด อ่ะ เปิดไฟให้เข้ากับมอเตอร์ก่อนครับ แล้วผมอัปโหลดเข้าไปที่ไมโครของผมเลยนะครับ สังเกตท่านทุกท่านจะได้ยินเสียงหวี่จากมอเตอร์ ไอเนี่ยไม่เป็นผลดีกับมอเตอร์เลยนะครับ คือช่วงที่มอเตอร์มันไม่ได้หมุนเนี่ย pulse width modulation มันแคบมากครับ มอเตอร์เลยไม่หมุนนะครับ ของผมจับได้ที่ประมาณค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นต้นไปครับ จะทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนนะครับ เนี่ยครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นในค่าความเร็วมอเตอร์ที่มี pulse width modulation ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า เนี่ย จุดที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มอเตอร์จะไม่หมุน เพราะฉะนั้นเราเขียนดักไว้เลยนะครับ ในกรณีที่จะกำหนดค่าใดๆให้กับมอเตอร์เนี่ย ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย เราจะปัดเป็นศูนย์ครับ วิธีเขียนดักเราจะเขียนแบบนี้ครับ if ใช้ if สองรอบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ if ถ้า motor speed นะครับ เราเขียนดักไว้ก่อนที่จะ analog write ออกไปที่ตัวบอร์ดนะครับ if motor speed นะครับ มีค่าต่ำกว่านะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือให้ตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์ไปเลยครับ เพราะไม่มีประโยชน์ใดๆนะครับ ที่จะป้อนให้กับตัวมอเตอร์นะครับ มีแต่โทษด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนดักไว้ ส่วนล้อขวาก็ทำเหมือนกันครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น R เปลี่ยนตรงนี้เป็น R อันนี้คือวิธีดักเขียนดักเอาไว้นะครับ ก่อนที่จะ analog write ครับ เพราะนั้นบางทีเราอาจจะ เขียนโปรแกรมที่ยาวกว่านี้ครับ แล้วเราไม่รู้ว่าค่า motor speed เนี่ย pulse width modulation เนี่ยมีค่าเท่าไหร่กันแล้วนะครับ เพราะนั้นส่วนมากเราก็จะเขียนวิธีเขียนดักก็เขียนแบบนี้นะครับผม เพราะนั้นใครจะป้อนต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยมันก็จะปัดให้เป็นศูนย์นะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดนะครับ เนี่ยสังเกตดีๆนะครับ ถ้า pulse width modulation มันแคบจนเกินไป มันจะมีเสียงหวี่ออกมาจากตัวตัวมอเตอร์กับตัวได นะครับ ซึ่งไม่ดีเลยนะครับ เพราะนั้นตรงเนี้ยตอนนี้ผมรู้ค่าแล้วว่าต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีนี้เรามาดูในกรณีที่ resolution มันสูงมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือเป็น resolution ที่เราทำการเปิดค่าไว้เหมือนการทดลองที่แล้วนะครับ ก็คือ analog write resolution สิบสอง ครับ มันจะปรับความละเอียดของ pulse width modulation ให้มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นผมทำการเปิดโหมดนี้ขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะมีความละเอียดตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าสิบห้า แล้วนะครับนะครับอ่ะเรามาเขียนดูเลยนะครับว่าในลูปนี้นะครับ นะครับ ผมให้มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เพราะว่ามันเป็น สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ คือน้อยกว่า หนึ่ง ค่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่ามันเริ่มที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมอัปโหลดไปต่อนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนโหมด resolution แล้วนะครับ ให้เป็น ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าสิบห้า มันก็เริ่มไล่ขึ้นไปนะครับ แต่เดิมเนี่ย สองร้อยห้าสิบห้า ใช่ปะเราดักที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วเนี่ย สี่พันเก้าสิบห้า เนี่ยก็จะน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ สองพัน ต้นๆนะครับ มอเตอร์ถึงจะเริ่มทำงานนะครับ พันกว่ามอเตอร์ยังไม่เริ่มทำงานเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่จะมีเสียงหวี่ออกมาให้เราได้ยินนะครับ เดี๋ยวมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ไล่ขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้ พันหกร้อย แล้วนะครับ อ่า ประมาณ สองพันแปดสิบ ประมาณ สองพันแปดสิบ ถ้าตีตัวเลขกลมๆ ผมให้อยู่ที่ สองพันห้าสิบ ละกันนะครับ อยู่ที่ สองพันห้าสิบ นะครับ อ่า แป๊บหนึ่งครับ สองพันห้าสิบ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ช่วงที่ ศูนย์ จนถึง สองห้าห้า เนี่ย อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น ศูนย์ จนถึง สี่ศูนย์เก้าห้า เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าสิบ เพราะนั้นเวลาที่เราเขียนดักเนี่ย เราก็จะมาเขียนดักตรงนี้นะครับ ประมาณ สองพันห้าสิบ ก็ให้ปัดเป็นศูนย์เลยครับ เพราะเป็นช่วงที่มอเตอร์มันไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับ ก็ ปัดให้เป็นศูนย์นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือวิธีการหาค่าจุดต่ำสุด หรือจุดแคบสุดดีกว่า ของ Pulse Width Modulation ที่จะป้อนให้กับมอเตอร์นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมแจ้งไว้แล้วนะครับ เบื้องต้นก็คือแต่ละเบอร์เนี่ย ค่าต่ำสุดไม่เหมือนกัน ต่อให้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ผลิตในล็อตที่ต่างกันก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ เราต้องมานั่งหากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการสร้างหุ่นยนต์ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ